ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาทำคลิป อาจจะสั้นๆ หรือยาวๆ ไม่รู้ มาลองเช็คพลังงานดูนะคะว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ มีพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็อยากจะให้ลองอธิษฐานนะคะ ถามคำถามเอาไว้สักหนึ่งคำถาม แล้วเดี๋ยวเราจะให้ไพ่ลองตอบดูว่าจะตรงใจหรือว่าไม่ตรงใจ แต่ยังไงแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิง รับฟังแล้วไม่ต้องเอาไปตัดสินใจในการทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาดูเพื่อได้ข้อคิดหรือได้คำแนะนำดีๆอะไรเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อะไรที่ดีก็เก็บไว้ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปสนใจมันเนาะ เราจะไม่ดึงพลังงานลบๆเข้าหากันนะคะ มาขอสัก3ใบ คลิปเราจะแบบง่ายๆนะ ไม่เน้นความเยอะ เพราะว่าเราเองก็เยอะพอแล้วนะคะ ก็จะมีพลังงานของคนราศีเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็จะมีธาตุไฟกับธาตุลมเนาะ ไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วก็ดูได้ทุกๆธาตุนั่นแหละที่เอามาถ่ายเนี่ย เพื่อที่ว่าเราจะได้รื้อฟื้นความจำด้วยว่าเรายังจำได้อยู่หรือเปล่าว่าสัญลักษณ์แต่ละอันเนี่ยเป็นแทนด้วยสัญลักษณ์เป็นธาตุอะไรแล้วก็ราศีอะไร ซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็เลยเดี๋ยวเราลองมาฝึกตรงนี้ดีกว่าเนาะ น่าจะแบบทำคลิปขึ้นมาแล้วก็ดูมันสนุกขึ้นบ้าง มาคำถามที่เพื่อนๆถามเอาไว้ในใจนะคะ ตอนนี้มีไพ่ออกมาเป็น9ไม้เท้า High Priestess แล้วก็ The Empress นะคะ จะบอกว่าน่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือเป้าหมายโปรเจกต์ที่จะต้องทำแน่ๆเลย เดานะ อันนี้บอกแล้วว่าเน้นทำยอดไม่เน้นทำนายเนาะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานที่คาดหวังเอาไว้ว่าสิ่งที่ผ่านมาที่ทำมาเนี่ยมันจะสามารถประสบความสำเร็จไหม หรือสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยบางทีมันก็จะมีความล้มลุกคลุกคลานซะหน่อย มีความบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ามันจะเข้าไปบรรลุเป้าหมายไหม อันเนี้ยไพ่ก็บอกว่าถ้าคุณเพิ่งจะล้มลุกคลุกคลานมาก็ทำจิตใจให้สงบนิ่ง นึกถึงสิ่งดีๆ ดึงดูดพลังงานดีๆ ให้โปรแกรมจิตใต้สำนึกเอาไว้ว่างานที่เราทำนั้น ต้องประสบความสำเร็จ นึกภาพใส่ความรู้สึกลงไป แล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะสำเร็จตามภาพที่เราได้วางเอาไว้นะคะ ยังไงแล้วเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ประสบในความสำเร็จในหน้าที่การงานความรัก การเงินและสุขภาพดีกันทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ